เอ้ย น้องเป็นอย่างไรบ้าง
ท่าน
ใช่พี่เอง แต่ เจ้าไม่ใช่แม่หญิง เพราะเจ้า ไม่มี เนาะ
เอ้ย กระผมจะเป็นแม่หญิงได้อย่างไร แล้วท่านมาขวางกับผมทำไม
เออ ไอ้สะ อุ้ย
ทุกคืนวันศุกร์เวลา สามทุ่มครึ่ง ทางช่องเวิคพอยท์หมายเลข ยี่สิบสาม
ดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut บนแอป iQIYI และเว็บ ไอคิว ดอท คอม เท่านั้น